สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมา พูดถึงเรื่องปุ๋ยให้ฟังสักหน่อยนะครับ การใส่ปุ๋ย 0060 หรือว่าสูตรปุ๋ย 15 5 20 หรือว่าสูตรปุ๋ยใดก็ได้ที่มีตัวกลางกับตัวท้ายเยอะๆในรอบแรกรอบ2แล้วก็รอบ3เนี่ย ถามว่ามันตกค้างอยู่ในดินถูกต้องไหมครับ ถูกต้องครับมันตกค้างอยู่ในดิน แต่ คุณรู้ไหมครับว่าการที่มันตกค้างอยู่ในดินเนี่ย การดึงสารอาหารตัวกลางกับตัวท้ายเอามาใช้ ในรอบที่1รอบที่2รอบที่3เนี่ย มันเป็นการนำมาใช้ แบบห่วงโซ่ครับ แบบใส่วันนี้ กินพรุ่งนี้อย่างเงี้ยนะครับมันไม่ใช่ใส่วันนี้กินวันนี้นะครับมันเป็นการ ใส่วันนี้กินพรุ่งนี้ ใส่พรุ่งนี้กินบะลืนอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นถ้าคุณไม่เติมสารตัวกลางกับตัวท้ายลงไปในนาข้าวคุณ วันต่อไปมันจะได้กินอะไรล่ะครับ แล้วถ้าคุณรอให้มันหมดสารตัวกลางกับตัวท้ายก่อนเนี่ยผมถามก่อนว่า ข้าวมันจะเอามากินทันไหมล่ะครับถ้าคุณไม่ใส่เติมใส่สำรองไว้เสมอ คุณลองพิจารณาตามในสิ่งที่ผมพูด นี่แหละครับคือหลักการความคิดของผมนะครับผมจะไม่ได้บอกคุณว่าจริงๆปุ๋ยรอบแรกเนี่ยควรใส่ยูเรียนะครับเพราะว่ามันมีตัวกลางกับตัวท้าย เหลืออยู่ในดินผมจะไม่พูดแบบนั้นเพราะว่าถึงมันมีตัวกลางกับตัวท้ายอยู่ในดินก็ตาม แต่ พืชอ่ะ มันก็ใช้กินเสมอใช้กินทุกวันใช้กินทุกระยะในการปลูก แล้วคุณจะเติมตัวกลางกับตัวท้ายลงไปทันไหมล่ะครับ เมื่อพืชมันต้องการจะกิน คุณรู้เหรอครับว่าพืชตรงไหนต้องการกินตัวไหน กับการที่คุณใส่ ลงไปแบบพอดีครบสัดส่วนอาหารทุกตัวในนาข้าวดีกว่าไหมมันก็เหมือนการที่คุณเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงลูกเลี้ยงอะไรต่างๆเนี่ย คุณจะรู้ได้ไงว่า ลูกมันต้องการกินอะไรสัตว์มันต้องการกินอะไรคุณก็เติมไปให้เขากินทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเปรี้ยวหวานเค็ม หรือว่าพวกวิตามินต่างๆถูกไหมล่ะครับก็เพราะว่าคุณไม่รู้นะครับพืชก็เหมือนกัน นี่คือเหตุผลแล้วก็หลักที่ผมอยากให้ทุกท่านคิดตามดูนะครับ ไม่งั้น ถ้าพืชใบงามพืชใบสวยหรือว่าข้าวทุกอย่างดีหมดเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องฉีดยาใส่ปุ๋ยสิครับ แล้วทำไมผลผลิตเราไม่ได้ดีอะ ในเมื่อทุกอย่างก็งามดี perfect ทุกอย่างอยู่แล้วเนี่ย เราจะไปใส่ปุ๋ยฉีดยาทำไม นะครับ จริงไหม เราเติมเพื่อกันขาดนะครับเราไม่ได้เติม เพื่อให้มันกินนะครับ คือน้ำหนึ่งแก้วเนี่ยมันเป็นน้ำที่เต็มแก้วอยู่เนี่ย คุณไม่หมั่นเติมน้ำเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยน้ำมันจะยุบหมดไหมล่ะครับในแก้วก็ยุบหมดนะครับปุ๋ยก็เหมือนกัน ถึงตัวกลางตัวท้ายมันไม่ได้ใช้คุณค่าอาหารที่เราหว่านไปมันก็จะตกค้างอยู่ในดินนะครับแล้วเมื่อถึงรุ่นต่อไปรุ่นต่อไปรุ่นต่อไปของการเพาะปลูกเนี่ย ข้าว มันก็จะนำมาใช้ได้ แล้วข้าวคุณมันก็จะดีในทุกๆรุ่นนะครับ เพราะว่าสารที่ตกค้างอ่ะมันคือสารอาหารดีๆที่ตกค้างอยู่ในรุ่นต่อไปนะครับมันไม่ใช่ จะเอาใส่รุ่นนี้แล้วให้มันกินรุ่นนี้ได้นะครับ พิจารณากันด้วยนะครับไม่ใช่ จะไปฟังคนนู้นคนนี้แล้วก็ เชื่อเขาไปหมดไม่ใช่นะครับคุณต้องพิจารณาตามเหตุและผลที่คุณเข้าใจนะครับอย่างเช่นใส่ปุ๋ยตัวหน้านะครับเพื่อเร่งใบเร่งต้น แล้วตัวกลางตัวท้ายไม่ต้องใส่นะครับเพราะว่ามันมีค้างอยู่ในดิน เดี๋ยวก่อนครับก่อนจะค้างอยู่ในดินน่ะ ถามตนเองก่อนนะครับว่า มันจะค้างได้สักกี่รุ่นค้างได้สักกี่ครั้งแล้วการจะเติมในรุ่นต่อไปครั้งต่อไปมันจะทันกินทันอยู่ไหม กับการที่คุณเติมเลยใส่เลยเนี่ยจะดีกว่าไหม นั่นแหละครับคือประเด็นแล้วก็เหตุผล ฉะนั้น ปุ๋ย ยูเรียกับ0060เนี่ย มันควรจะใส่คู่กันนะครับและไอ้ส่วนที่มันจะหมดก่อนแน่นอนอยู่แล้วมันก็คือยูเรียครับตัว0060หรือตัวกลางเนี่ย มันย่อมตกค้างอยู่ในดินนะครับอันนี้ทุกคนก็รู้อยู่แล้วแต่เราเติมเราใส่เพื่อไม่ให้มันหมดจากดินมากกว่านะครับ แล้ว สิ่งที่ใส่ตัวกลางกับตัวท้ายกันเยอะๆเนี่ย บางคนบอกว่ามันไร้เหตุผลมันไม่มีประโยชน์มันไม่จำเป็นต้องใส่เยอะขนาดนั้นแล้วทำไมผลผลิตถึงได้ดีอันนี้ช่วยตอบด้วยนะครับเป็นเพราะอะไร เพราะว่า ปุ๋ยตัวกลางกับตัวท้ายหรือเปล่า ถ้าปุ๋ยตัวกลางกับตัวท้ายมันเยอะจริงๆแล้วก็มีอยู่ในดินเราจริงๆตกค้างเยอะจริงๆเนี่ย ฉะนั้น ผมก็ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยตัวกลางกับตัวท้ายสิครับผมก็ใส่แค่ยูเรียกับ2100ไปตลอดเลยสิครับ แล้วทำไมผลผลิตผม จากไร่ละตันกว่าไร่ละเกียนทำไมยังเหลือแค่ 40-50 ถังนะครับหรือบางทีก็อาจจะเหลือ60ถัง ไหนล่ะครับไร่ละตันผม นี่ขนาดข้าวดีข้าวงามนะครับว่าจะไม่ใส่ตัวกลางกับตัวท้ายแต่ทำไมถึงไม่ได้ผลผลิตดี อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่า ผลผลิตดีหรือไม่ดีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับธาตุอาหารทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นทางดิน ทางใบที่เราใส่นะครับไม่ใช่ขึ้นอยู่แต่ว่าจะมุ่งมั่นว่าให้ใส่แต่ยูเรียให้ใส่แต่กับตัวหน้าเพื่อให้ตัวหน้าไปดึงสารอาหารที่ตกค้างอยู่ในดิน คุณจะรู้ไหมครับว่าดินมันปลดปล่อยธาตุอาหารได้ป่ะ ดินมัน สามารถ ดูด แล้วก็ดึงสารอาหารได้มากแค่ไหน คุณรู้เหรอครับ คุณรู้หรือว่าแก้ว น้ำ ที่คุณเติมอาหารใส่แก้วน้ำไว้อะมันจะปลดปล่อยให้พืชได้ดีแค่ไหน แล้วคุณรู้ไหมว่า ถ้าคุณควบคุมน้ำระบายน้ำเข้าออกไม่ได้ปล่อยเปียกแห้งไม่ได้ เติมอากาศเข้าไปในดินไม่ได้หรือว่าการที่คุณไม่สามารถควบคุม เปียกแห้งหรือสลับแห้งได้ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็จะทำให้รากข้าวเนี่ยไม่สามารถกินทางดินได้หรือดินเป็นกรด นะครับเนื่องจากไม่เคยได้พัก มันก็เหมือน การทำนาซ้ำๆซากๆคำว่าการทำนาซ้ำๆซากๆมันไม่ใช่ว่าทำบ่อยแล้วผลผลิต จะไม่ดีไม่ใช่นะครับ การทำบ่อยดินช้ำดินช้ำก็คือดินมันไม่เคยแห้ง ดินมันไม่เคยได้ออกซิเจน ดินมันมีแต่น้ำ น้ำแล้วก็ทำใหม่แล้วก็น้ำแล้วน้ำนั้นมันก็จะมีอะไรครับมีก๊าซที่เกิดจากฟางนะครับแล้วทุกวันนี้เราแก้ปัญหาด้วย ยังไงเผาครับเผา เราก็เผาเพื่อรีบเผาเสร็จเติมน้ำเผาเสร็จเติมน้ำแทนที่ตัวเองจะเผาเสร็จแล้วก็ปล่อยแห้งหรือทำนาเสร็จแล้วก็ปล่อยแห้ง เผาอย่างเดียวครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะรีบไปไหน แล้วตอนปลูกข้าวทำไงครับก็แช่แต่น้ำใส่แต่น้ำแช่แต่น้ำจนไอตัวกลางกับตัวท้ายมันไม่สามารถที่จะดูดซึมได้อยู่แล้วนะครับมันตกเป็นผนึกแก้วในดินไปแล้วเพราะว่า คุณไม่ เปลี่ยน
ก็อธิบายง่ายๆ
ความนะครับก็คือ คุณไม่เปลี่ยนนะครับ เริ่มการเพาะปลูกได้ปุ๊บ คุณก็ฉีดยาฆ่าหญ้า แล้วคุณก็ขังน้ำกันจนลืมโลกไปเลยนะครับ ในเมื่อนาตนเองก็เป็นระบบที่สามารถควบคุมน้ำแล้วคุณรู้ไหมครับว่าทำไมการทำมะลิหรือการทำนาปังแถวบ้านผมเนี่ยถึงได้ผลผลิตดี ก็เพราะว่าน้ำอ่ะ มันมีบ้างไม่มีบ้าง น้ำขาดบ้างแล้งบ้าง ข้าวแดงบ้าง งามบ้าง ก็เพราะว่าดินมันได้ออกซิเจนดินมันได้ความชื้น แบบเพียงพอแล้วก็ไม่เยอะเกิน ปีปีหนึ่งมันจะท่วมสักครั้งหนึ่งมันก็จะประมาณนั้นนะครับมันจะไม่เหมือนการ ปลูกแบบทางทุ่งที่ว่าแฉะท่วมแล้วก็ขังอยู่ตลอดทำให้ ดินมันเละอย่างเงี้ยนะครับ